ยิ้มกันคะหันหาหนูอะคะ
แต่มันเยอะมากเลย
ยิ้มกันค่ะ
ไม่ให้พูดค่ะให้หันไปแล้วยิ้ม
แล้วก็กินหมู
เออให้พี่พีขายแบบ เอ เอส เอ็ม อาร์ ไงไม่พูดอ่ะพี่พี
ทำไงเหรอ
ก็ไม่มีเสียงอะโชว์ของเคาะเคาะทำเสียงก๊อกแก๊กแครกแครก
โชว์ของอย่างเดียว ทำนี้นี่หนูทำให้ดูทำเป็นเช่นอย่างนี้
อ๋อเหมือนรถอะเหรอ
เอ เอส เอ็ม อาร์ เอาแค่เสียง
ก็ง่ายก็ง่ายดีนะ
ไม่พูดสิอย่าพูด
ก็ง่ายดีเนาะ
เนาะ แต่ว่ามีเจ็บ
เอาจะเคาะตัวเดียวเลยเหรอมันมีตั้งหลายอันเป็นเจ็ดเก้า
เปิดฝาไหม
มีใครเยอะไม่ขนาด
เก้า เอาใหม่เอาใหม่อ่ะทุกคนเงียบนะคะจะขายแบบ เอ เอส เอ็ม อาร์ เริ่ม
เหนื่อย
อีฉันจะวูบ
เอาเลย
นานมาก
มันคือไว้กล่อมนอนเหรอ
นานเกิน ท้อ
โอ้ย
สวัสดีครับ
สีส้ม
ยอดขึ้นไหมพี่ผมลองปัดดูดิ
น่าจะไม่
เฮ้ย
ขึ้นไหม
พันหนึ่ง <laughs> ขอบคุณมากนะคนที่ซื้อพันหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะอย่างน้อยก็ขึ้นพันหนึ่ง
เพราะทำไมอย่างนั้นนะคะมันต้องเปลี่ยนอันไปเรื่อยๆแล้วก็เปิดโชว์แล้วก็แบบเคาะ
หรอ
ใช่ แป้งแตกก่อนอ่ะเจ็ดเจ็ดเฮ้ยเจ็ดเก้าเก้าเหลือเจ็ดเจ็ดสี่ใกล้หมดแล้วเนาะใกล้หมดแล้วเนาะ
หมดแล้วเหรอ
ขอโปรแป้งใหญ่สองตลับหน่อยมีอยู่ในตะกร้าค่ะสามร้อยเก้าสิบกับไอ้สี่เก้าเก้าค่ะหนึ่งแถมเออหนึ่งแถมหนึ่ง
อ๋อใกล้หมดแล้วนะครับ เจ็ดเก้าเก้า
ปุ่มนี่ท้อเลยอ่ะเห็นพีท้อเมื่อกี้
ใน
ไม่หนุ่มตรงนี้หายไปไหนอ่ะ
พี่พีทให้พี่เก่งไปแล้ว แล้วพี่เก่งก็คว้าเมื่อกี้หนูหันไปมองพี่เก่งเอา
แล้วหันไปพอดี
พี่เก่งเอาช้อนคว้าอย่างนี้แล้วกินแบบเอ็นดูมาก
หมดแล้วเหรอคะ
พี่กินของพี่จุ่มค่ะของพี่พีชได้หมดไปนานแล้วเนี่ย
นี่ไงช้อนมีจริงด้วยเห็นไหมหนูหันไปมองแบบหนูดีใจมากที่พี่เก่งอร่อย
พี่ไม่ได้พี่ไม่
พี่เก่งเอาคว้าอย่างเงี้ยแล้วเขา
พี่ไม่ผิด
เหมือนเด็กอ่ะ
พี่ไม่ยอมรับผิดคุณพีทให้พี่พี่ไม่ได้หยิบกินเอง
คิวเดี๋ยวพี่เปิดอันนี้เพิ่มให้
พี่ไม่ผิด
หนูหันไปแล้วหนูแบบพี่เก่งเหมือนเด็กอ่ะ
พี่เก่งอ่ะ
ตลกอ่ะคิว
หนูอยากกินเหรอ
มันอร่อยมากพี่เก่งคว้านอย่างเงี้ยหนูเห็นเลยคว้านขอบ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 
อร่อย
ขนมหมดแล้ว
พี่เก่งไม่ได้หยิบเองนะคุณพีทให้
พี่พีทยื่นให้จริงๆ
ก็หนูบอกว่าหนูกินอิ่มแล้ว
คือหนูเลงแล้วมันอยู่ตรงนี้แล้วหนูว่าจะลองกินอีกนิดนึงอ่ะ
ใช่เหรอ
แต่พี่แต่พี่พีทยื่นให้พี่เก่งแล้วพี่เก่งก็คว้านกินเลยเนี่ยดูดิใช่เขาใช้ขูดขูดขูด
แล้วพี่เก่งใช้ช้อน แต่มันอร่อยมาก มันอร่อยมากจริงๆ
หนูหันไปหนูแบบ enjoy eating นะเก่ง นึกในใจ
โปรนี้เรากลับมาให้อีกรอบนึงนะ
โอเคเมื่อกี้ใครขอแป้งใหญ่มา
นาทีทอง
อ๋อแป้งใหญ่แป้งใหญ่นาทีทอง
อุ้ยอันนี้เปิดอีกเหรอ
ตอบแทนทุกคน
ห้าสิบ
อันนี้ใครจะเอานะครับ
เปิดให้รอบสองรอบสุดท้าย
พิมพ์ซ้ำนี่คือพิมพ์อะไรนะแล้วมันกดผิดพลาดหรอหรืออะไรคะ
รับสงกรานต์ค่ะ
นอรอคืออะไรอ่ะ
รับสงกรานต์นะครับ
ไม่รู้ คิวจัดการซิ
นี่นะนี่นะเรามีโปรสามร้อยเก้าสิบนะ แป้งใหญ่สองตลับ
อ่ะหยุดละ
หรือแป้งเล็กสามตลับนะครับ
อ่ะนอรอจะปิดเสียงบัญชีก่อนอย่าไปบอกเขา
สามร้อย
อ๋อน่ารัก
อ๋อ
เก้าสิบบาท สามร้อยเก้าสิบบาทนะครับ นี่นะนี่นะ นาทีทองนะเดี๋ยวเปิดใครจะเอาแป้งใหญ่ก็ได้สองตลับ แป้งเล็กจะได้สามตลับนะ สามร้อยเก้าสิบ น่าจะมีคูปองเหลืออยู่ครับ เหลือสามร้อยเจ็ดสิบกว่าบาทเมื่อกี้
อันนี้ก่อนไหมคะไปอันนี้ก่อน
เปิดยังคะ
เตรียมตัว
พี่ไปอันนี้แล้ว
เตรียมตัวนะ เตรียมตัวนะ เดี๋ยวเปิดอันนี้ให้อีก
เมื่อกี้ใครขอมา
เขาถามว่า
แค่รอบ
เปิดให้
พี่พีอยู่ในร้านกี่โมงพี่
เดียวนะครับ
อันนี้รอบสองนะคะใครทันทันเด
พีอ่านหน่อย
ค่ะ
อร์
พี่พีอยู่ในร้านกี่โมง
แล้วต้องบอกว่ารอบเนี้ยมีจำนวนจำกัดไงเราเลยให้เพราะของมันจะหมดไอ้
มีจำนวนจำกัดแล้ว
ใช่
แป้ง
มาค่ะ
รับสงกรานต์ให้
สามร้อยเก้าสิบหนึ่งแถมหนึ่ง
เธออย่าไปพิมพ์ซ้ำๆเดี๋ยวมันในนี่เดี๋ยวมันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นาทีทอง
TikTok มันจะคิดว่าแบบเธอเป็นสแปมนึกออกป่ะแล้วมันจะไปนั่นเธอ
มาแล้วค่ะพี่พีตะกร้ามาแล้วค่ะ
มาแล้ว
พี่เก่งคงอร่อยมากใช่ไหมคะ
หนูหนูต้องหนูต้องดูดช็อกโกแลตก่อนช็อกโกแลตมาอร่อยมันเป็นรสแบบ
สามกล่องเลยเหรอพี่เก่งพี่พีท
ค่ะ
พี่เก่งสู้มาก
บอกแล้วว่าอร่อย
เวลาเรารักษาเบาหวานมันแพงใช่ปะที่พี่พีทเคยเล่ามันต่อเนื่องเนาะฟังไว้นะคะพี่เก่งเบาหวานถามหาถ้าขนาดนั้นอะ
เธอเมื่อกี้ตะกร้านาทีทองสามร้อยเก้าสิบเขาแตกไปห้าร้อยบ้าน
พี่พีอย่าไป
อุ้ยคิว
นะ
สนับสนุนเยอะเดี๋ยวนางเป็นเบาหวาน
รีบมา